สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Watchwhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งการเรียนน้องๆวง
WatchWhy Channel TREASURE
TREASURE MAP อีกแล้ว
ใช
ที่มาตำนาน่ อีกแล้ว
ใช่แล้วทุก
ถูกต้อง
และนี่ก็แน่นอนว่าทำตามกระแสเรียกร้องจริง
คน
เพราะว่าคนขอ
ใช่
EP นี้แบบ
เยอะม
เยอะม
เยอะมา
าก
าก
ก ก็คือ 39 และ
ใช่
47 นะคะ
ใช
แต่ครั้งนี้ก็เราจะมาที่
่
EP 39 กันก่อนนะทุกคน
ใช่แล้ว
น้องๆไปเลี้ยงเด็ก
เอ้ย
อยากเห็นเลยว่าเด็กอยู่กับเด็กๆจะเป็นยังไงเนาะ
อยากเห็นแล้ว ตอนนี้จินตนาการว่าน้องๆประมาณอายุเท่าไหร่นะอะไรอย่างเงี้ย
จริง
เออเพราะเรายังไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเหมือนกันทุกคน
ใช่เพราะฉันชอบเวลาไอดอลอยู่กับเด็กๆมากดูมาหลายๆวงน่ารักหมดเลยอ่ะ
จะน่ารักเนาะ อืม
อืม
ฉันก็มันต้องน่ารักมากๆนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องๆจะไปทำกิจกรรมอะไรยังไงกันเนาะทุก
ใช่
ใช่จ้า
คน
ต้อง
ต้องขอขอบคุณ
บ้านซับนะคะทุกคน
บ้าน
บ้านเดิมไหม
บ้านเดิมบ้านเดิม
บ้านเดิมที่น่ารักของเรา
เดี๋ยวเราขึ้นให้ตริงนะคะ
ตริงค่ะ
ใช่ขอบคุณ
ทุกคน
ขอบคุณค่
คร
ขอบคุณค่
ะ
ับ
ะ
แล้วก็อย่าลืมตามไปดูเต็มๆได้ใน Facebook นะครับ
Facebook
อะ
อะหรืออะหรือ
แต่ถ้าใครที่เป็น membership อยู่แล้วก็ตามไปดูใน playlist ของ member นะจ๊ะ
ใช
มีน้องที่เมย์หลาย่คนสมัคร member เราเรียบร้อยแล้ว
นอนรอนิ่งๆเลยจ้า
ใช่นอนรอนิ่งๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า
เออ
จริงมาคอยดูมาคอยเช็คกัน
ใช
มาคอย refresh ได้นะคะ
ได้เล่ยนะ
ใช่ครับผม
แล้วก็จะทำในหลายๆ อีกหลาย ๆ EP ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ใช่ครับผมแต่ว่าก่อนจะไปดูนะครับ
ใช่แล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้เราด้วยนะครับ
กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้เราด้วยค่ะ
ฝากด้วยจ้าทุกช่องทางของเรา
จ้า
Channel เลยนะ
ถูกต้อง
พร้อมไหม
พร้อมมาก
ไปครับ
ไปดูกันเลยจ้า
39 ครับ แง่จบแล้ว
โอ้ทุกคน
โอ้ยทุกคนน่ารักมากแบบ
น่ารักมากอย่าลืมตามไปดูเต็มใน Facebook นะคะ
ใช
หรือว่าใครที่เป็น
่
member ก็ตามไปดูใน playlist นะ
ใช่เลยทุกคน
ตารู้มาก
ร้องไห้เฉย
เออใช่เราให้เฉย
เออ ร้องไห้แบบซาบซึ้งมากทุกคน
มันมีแต่ความตื้นตันเปรมปรีอ่ะสุรัง
หน้าเปียกเลย
คือแบบ
เปรมปรีมากอ่ะ
ใช่
เนาะ <laughs> เด็กๆเด็กๆน่ารักแล้วก็คือแบบ
โอ้ย
คุณแดงมากเลยวันนี้
เล่นกันแป๊บเดียวมันก็ผูกพันเนาะแบบ
คุณแดง ใช
จริง
ผูกพันอ่ะ
่
แบบตอนที่เขาจะบอกลากันกลับบ้านอย่างเงี้ยคือแบบ
น้ำตา
เออ
หนูยังอยากเล่นกับพี่อยู
ใช่แล้วพี่คน่ฟังก็จะแบบใจเหลวอ่ะมึง
โอ้ยใจเหลวแล้วเวลาน้องแอคแท็กใส่พี่
อ๋อ
นี่อยู่ไม่ได้ นี่ถ้าเกิดฉันรู้สึกว่า ถ้าเกิดเรามีพี่ชาย12คนอะโอ้โห
ใจเหลว
โอ้ย
ลาลานตามาก
จริงน่ารัก
น้องเต็มที่
น่ารักมาก
มากทุก
กันมากเลย
น้องอยู่กับเด็กๆน่ารักจัง
คน
เออ
เลยอ่ะ
เนาะ
ใช่น่ารักมาก
เขาจะต้องพยายามแบบใช้เสียงสองเสียงสามมาแบบคุยกับน้อง
ฉันชอบความทุ่มเท อ่ะแบบอยากเอาชนะใจ
อืม
เป็นไทแรโนซอรัสให้น้อง
เด็ก
จองอู
งอนน้อง
ๆน้องอูน่ารักมาก
เนี่ย
งอนน้อง
โอ้ยน่ารักมา
พอน้องบอกว่าไซโยก็คือโอ้โห
ก
เออ
ใจเหล
ใจเลย
ว
ใจเหลว
หายงอนละ
ลงไปชักแล้ว
โอ้ยทุกคนน่ารักมากจริงๆอ่ะแบบ
น่ารักมา
อย่างคุณฮยอนซอกคือแบบ
ก
อืม
โอ้ยเหมือนมากเลยน้องที่อยู่กับเขาว่าหน้าเหมือนกันเลยแต่อาจจะจำชื่อน้องไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะ
เหมือนพี่น้องกันจริงๆเลยเนาะ
มึงน่ารักน่ารัก
ทุกคนแต แบบ
แต่เหมือนแฟน
ไม่น่ารักอะ
น่ารักมากใช่เหมือนที่เพื่อนบอกคือแบบทรงผมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันพอดีเลยเป็น curl อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเขาคุยกันน่ารักมากเลยแล้วน้องก็ดู enjoy กับพี่
ใช
กระดุงกระดิ่
เขาอะไร
่
งอ่ะ
อย่างเงี้ย คือแบบโอ๊ยน่ารักอย่างแบบคุณฮารุโตะกับคุณอาซาฮิที่แบบบอกว่าตัวเองมีน้องสาวอย่างเงี้ย
แล้วก็แบบโอ้ยเขาแบบว่า
น่ารักนะ
โอ้เขา
ทะนุถนอมมากเอ็นดูมาก
ใช่เขาแบบ ทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะ
เหมือนแบบ
เดินตามทุกย่างก้าวของ
แล
ใช้
วน้องก็คือแบบเอ็นดูแบบพูดอะไรก็น่ารักอย่างที่เขาไปกระโดดแทมโพลีนก็คือพี่หยุดก่อนไม่งั้นหนูจะยืนไม่
เธอ
ไม่งั้นหนูกระโดดไม่ได้นะพี่
ได้นะอย่างเงี้ย
ยอมตามน้องทุกอย่าง
ทุกคน จริงแล้ว
น้องอยากได้ไดโนเสาร์ซื้อน้ำผลไม้ให้แกะจนกว่าจะ
น่ารัก
เออแค่นั้น
เจอ
สั่งไม่หยุดอ่ะ
ไม่เจอสูญพันธุ์ไปแล้ว
คุณจัง
เอ็นดูมากอะน่ารักเนา
เออ
จริงน่ารัก
ะ
อยู่กับเด็กๆแล้วเอ็นดูมาก
มากแล้วก็อยากกินไอติมไหมไอติมป้อนนู่นนี่นั่น
คุณจะยกเอาไอติมเข้าล่อไงเพราะตอนแรกตัวเองเป็นวิญญาณที่เจ็บปวดอยู่กับจีฮุน
เขารอ
สงสารพี่ชายที่วิญญาณที่เจ็บปวดมาก
จริง ใช่
ขำมากอะ
อยู่กับจีฮุนสองคนเพราะเด็กๆไม่สนใจ
น้องเมินใส่แต่ว่าน่ารักมาก
กับเด็กแฝด
กับเด็กแฝด
โดนเมินโดนเมินโดน
เด็กๆไม่กินข้าวด้วย
จริง
เมิน
โหแล้วคือแบบทุกคนลุ้นมากตอนที่กินข้าวคือน้องจะวิ่งมาหาใคร
ใช่
เลือกพี่เสื้อชมพู
ชมพูกันแทบหมดเลย
แต่พี่เสื้อชมพูไปแล้วเกือบครึ่งหนึ่งเอ็นดูมาก
ใช่
ไม่ไหว
เนาะ
โอ้ยเอ็นดูมากจริงๆคือหิวมากเลยอ่ะคือไม่
โอ้ย จริง ใช่
เนาะ
ได้คาดหวังแบบนี้ด้วยแหละตอน
เนอะเน
ใช่ใช่
แรกอ่ะมันก็เลยแบบ
อะ คือไม่รู้ว่าน้องจะแบบเลี้ยงแบบไหนอะไรเงี้ยเออพอเห็นแล้วแบบโอ๊ยน่ารักอ่ะ
ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เรา เออจริงๆก็ดูมาหลายๆวงนะเวลาแบบไอดอลไปอยู่กับเด็กๆก็คือมันน่ารักอะแต่ไม่ได้เห็นอีกมุมนึงจริงๆ
น่ารัก มุมอ่อนโยนของเขาเนาะ
ใช่มันจะได้เห็นอีกมุมนึงจริงๆซึ่งเราว่าเออมันน่ารักดี
อย่าง
แฟนคลับก็ต้องการที่จะเห็นน้องในมุมมองใหม่ๆแบบนี้แหละเนาะว่า
ใช่ อย่างคุณโยชิอ่ะคือเขาความแรปเปอร์เนอะปกติก็คือเท่ๆอ่ะแล้ว
เธอน่ารักมากเลย
แต่พอมา
อันเนี้ยเขาน่ารักมากเลยอะทุกคนเขาแบบอยากมีน้องชาย
อ่ะ น่ารักมาก น่ารักมาก
แล้วน้องก็ดูแบบติดเขาอ่ะแบบที่แบบว่าเออพี่อยากเล่นยังอยากเล่น
ใช่ ติดงอม
ยังเรียกเอา
กับพี่อยู่เลยพี่จะไปไหน
ไม่อยากกลับอ่ะ
มึงคุณเลยน้ำตาไหล
แอทแทก
เออน่ารัก
น่ารัก
แล้วน้องน่ารักมากน้องระ
อ่ะ
มีแต่คำว่าน่ารักงงวะ
อุนแบบ น้องระอุนแบบตาโต
ตาโต
หล่อ
มาก
มากเลย
หล่อมากเลยน้องโอน
อ๋อโตขึ้นต้องหล่อนะเลยน้องระอุนอ่ะ
หน้าแบบหวานแบบตาแบ๊วมากเลยทุก
หล่อมาก
จริง
คน
น้องทุกคนโตมาต้องแบบมีความทรงจำที่ดีอย่างน้อยก็ได้ย้อนกลับมา
จริงโอ้ที่พี่เขาพูดเนอะ
น่าจะจำพี่ๆได้อยู่
ใช
เออแบบจำความวันนี้เอาไว้นะ
นั่นแห่ละ
ใช่เพราะว่ากว่าจะถึงตอนนั้น
อะไรอย่างเงี้ย
TREASURE ต้องดังเปรี้ยงป้างมากกว่านี้ทวีคูณ
มีรูปโพ
ใช่
นึกแล้ว
ลารอยด์อยู่คนละใบ
นึกถึงแล้วค่ะอะไรที่จองอูบอกว่าอย่าลืมกลับมาดูคลิปนี้นะเยวอนเพื่อโตไป
โอ้ย ใช่ใช่
พี่เสียใจมาก คือแบบขำมาก
เอ อ
เอ็นดูมากเลยอ่ะเด็กเล็กเอ้ย
ข จองอูเจ็บปวด
น่ารักเนาะดีจังเลยแบบน้องๆครบทุก
โอ้น่ารักมากอ่ะ
EP เลยด้วยไม่ต้องลุ้นเลยแบบมากันครบๆแน่นๆเนาะ
จริง ใช่ไม่มีใครหายไปเนาะ โอ้ทำให้เราอยากเห็นแล้วว่า EP 47 เขาจะเจอกันในรูปแบบไหนอีกครั้งหนึ่ง
นั่นน่ะสิ
โอ้ยอยากดูอีกเลยอ่ะ
เนาะ เออ
เออเพราะว่าโดนน้องๆใบ้มาแล้วว่าต้องดูต่อกันเพราะว่า
ต้องดูต่อกัน
47 จะเป็นน้องๆที่อยู่ใน 39 กลับมาเจอ
ใช
อุ้
่
พี่ๆ
ย
แต่ไม่รู้
อะไรอย่าง
โอ้ย
จะมาในรูปแบบไหนอันเนี้ยคือเราก็ยังไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกันทุกคน
เงี้ย ใช่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันก็มารอกันเนาะว่า
ใช่
น้องๆทั้ง6คนจะกลับมาได้ครบหรือเปล่าแล้วมาเซอร์ไพรส์พี่ๆใน
ใช่
ในรูปแบบ
element
แบบ
ไหนโอ้ย
ไหนแบบไหน
ไหน
ฉันว่าต้องมีแบบช็อตน้ำช็อตซึ้งแน่
เนี่ยเออ
อยากรู้ว่าเขาจะจำกันได้ไหมอ่ะ
เลยอะแบบว่า กลับมาเจอพี่อีกครั้งหนึ่งอะไรอะ
ไม่ใช่แบบทีมงานอยู่ๆเอามาเซอร์ไพรส์แล้วโหน้ำตา
น่า
น้ำตา
เออ
รักเนา
แตกนะ
แตก
ะ
โอ้ ชอบมากเลยทุกคน
ที่แบบสนุกจริงๆแบบทำให้จำน้องๆได้มากขึ้นนะ
ได
จำได้ทุก้คน
เออ
ตอนนี้คือจำได้แบบจำได้แล้วน่ารัก
จริง
น้องอย่าปล่อยพี่นะ
มาก
EP สี่
เออเออไม่ต้องอย่าเพิ่งมาเล่าให้ฟังนะ
เออ
ปอยแล้วแหละแบบหมายถึงว่าปอยแค่นั้นแหละ
ทุกคน ปล่อยแค่
เออเออปล่อยปล่อยแค่
พอแล้ว
นั้นพอแล้วพอแล้วว่าเขาเจอกันแบบเซตเดิมอะไรเงี้ยโอเคอะไรเงี้ยแต่แบบอยากรู้เหมือนกันเดี๋ยว
นั้นพอแล้ว เออแบบเออใช่ ปล่อยปล่อย
อุ้ยแต่ว่าพูดแล้วแบบฉันอยากเล่นบ้านบอลมากบ้านบอลคือความฝันวัยเด็ก
เราไปดูเดี๋ยวเราไปดู
facility เขาดีมากเลยอ่ะ
ใช่ ไอเกมตกปลาที่แบบว่าชั้นบนเป็นนั่นแล้วก็ตกปลามาจากข้างโอ้ยน่ารักมาก
เนาะเนาะ มีความจริงจังเนอะเขาทำดีมากเลยเนอะ
เป็น
ใช่
สถานที่เนี่ยแบบ
แบบ motion
ก็ดูแบบ
น่ารักมากเลยอะ
เกมอะไรแบบ
ปลอดภัย
ดูสะอาดสะอ้าน
จริงจังมาก
ดู
อะไร
จริง
ปลอดภัยดูแบบน่ารัก
อย่างเงี้ยเออ บ้านบอลทุกวันนี้แบบเห็นเด็กเล่นยังอยากเข้าไปเล่นอยู่เลยมึง
ยังอยากเล่นเลยอ่ะ
จริงตอนเด็กๆกูติด
ที่แฟชั่น
เออ
มาก
เดี๋ยวนี้
นี่แฟชั่นเราเล่นได้ปะไม่ได้แล้วใช่ไหมแต่ดูใหญ่
มึงมันสร้างใหญ่มากอะ
อลังการมาก
มาก
ฮาร์เบอร์แลนด์
ใช่
ฮาร์เบอร์แลนด์
แต่เราเล่นไม่
ยิ่ง
ถูกต้อง
ได้ใช่ปะ
ใหญ่
แต่เราไม่ได้มึงเขาห้าม
แต่เราเข้าไม่ได้แล้วมึง
นอกจากมึงมีลูกเขาถึงจะให้มึงเข้าไป
อ้าวเหรอ
ให้เมือง
เล่น
ใช่มือต้อง
ซึ่งปีโป้อะไม่ได้
มันมีสเก็ตมีอะไรนะ
ปีโป้ไม่ได้
เออ
ฮาร์เบอร์แลนด์มีทุกอย่างเลย
เรานี่ไหมเราแบบ ขอปิด
ขอปิดเพื่อเราเล่น
ปิดแล้วเราอยากเล่นเราอยากพี่ครับตอนเด็กอ่ะหนูว่า
ไม่ค่อยได้เล่นอะไรแบบ
ไม่ค่อยได้เล่นเลยค่ะ
มันไม่ค่อยได้มีอะไรแบบอลังการขนาดนี้เนอะตอนเราเด็กๆอะ
ใช่อันนี้ผมมีแบบมีเป็น
โห
คอนเซปต์นู่นนี่
ใช่
บ้านใหญ่
นั่น
ก็ดูปลอดภัย
มากบ้านบอลใหญ่
ทำกับ
เด็กๆก็น่า
มาก
กับข้าว
รัก
เออเดี๋ยวนี้เขามีอะไรให้เด็กเล่นเยอะแยะเต็มไปหมดเนาะ
จริง อยากขึ้นรถไฟปูนปูนด้วยรถไฟคุณปู่อะไรเงี้ย
อุ้ยน่ารักอุ้ยน่ารักในรถไฟอ่ะ
น่ารักมาก มีแต่คำว่าน่ารักประมาณ 500ครั้งทุกคน
รถไฟแฮชเชอร์
ทุกคนคือเรา
จริง
acting อาจจะใหญ่มากเลยนะเพราะเรารู้สึกใจเหลวตามพวกเขาว่าแบบโอ้
ใช่ ทุกคนแบบ เรา หนึ่งหนึ่งหนึ่งคือใจเหลวเพราะน้องๆหกคนน่ารักมากและอันหนึ่งก็คือพี่ก็คือแบบโอ้
แล้วพี่ก็น่ารักมาก
แอบน้ำปากน้ำตาแบบ
แบบ แบบ
ไม่ไหว
แบบว่าอยากจะบอกว่าอย่าพี่จะซื้อไก่ทอดให้หนูกิน เอากี่ชิ้น
แต่กับข้าวดูอร่อยมากเลยอะ
น้องบอกไม่อยากกิน
เป็นวิญญาณที่
เจ็บปวด
เจ็บปวด เป็นวิญญาณที่เจ็บปวด
กูชอบมากเลยอ่ะ
ชอบตลกอ่ะขอบคุณบ้านซอมมากๆนะคะ
จริง ขอบคุณบ้านซับด้วยนะค
ขอบคุณค่ะ
ไปแบบอรรถรสมากทุกคนน่ารัก
ะ เออแล้วแบบน่ารักจริงๆอ่านแล้วยิ่ง enjoy ไปกับน้องเนาะ
ใช่แล้วก็น้องๆที่ขอกันมาหลายๆ EP เห็นหมดเลย
รอเราทดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
จดแล้วจดแล้ว
ใช่เราโพสไว้จริงๆก็
ทุกคน
อยู่ในคิว
เอาตามเขาเรียกว่าอะไรตามที่น้องขอกันมาซ้ำๆๆๆเยอะๆแหละแล้วก็รู้สึกว่า
ใช่ ใช่ใช่เราพยายามไล่ดูว่าอันไหนแบบเยอะเยอะ
อันนี้เป็นอันที่คนขอมาเยอะมากจริงๆนะคะก็แต่ยังไงเราก็คิดว่ามันน่าจะสนุกหมดทุก
เยอะมาก
EP แหละยังไงก็ไล่ๆทยอยทำไปนะ
ใช่ใช่ แต่ละอย่างก็คือเหมือนกับว่ามีความน่าสนใจไม่เหมือนกันเนาะแบบเยอะแยะเขาได้ทำกิจกรรมเยอะมากเท่าที่เรา
ใช่
ใช่ produce กับครีเอทีฟรายการเก่งมากก็คือแบบ
อ่านที่น้อง list ให้ดูอะ เนาะ เออเออ
ทำให้น้องได้ใกล้ชิดแฟนคลับมากขึ้นแล้วก็ได้เห็นแง่มุมใหม่ๆของน้องด้วยเราในฐานะแฟนคลับที่เพิ่งเข้ามาติ่งอะเนาะโดนตกแล้วจริงๆนะคะก็
ใช่ เออเออเออ
จริง
ถือว่าได้มารู้จักน้องๆในหลายๆแง่มุมหลัง
ใช
อืม
จากที่ดู stage มาอย่าง
่
ใช่
เดียวเนาะ
ใช่ โอ๊ย
ดีใจที่ได้ทำเนอะก็นั่นแหละก็ขอบคุณบ้านซับไปแล้วเนอะก็อย่าลืมติดตามไปดูในช่องของน้องๆ
ใจเหลวมาก
TREASURE กันด้วยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะฝากด้วยนะ
เย
ฝากด้วยนะ
แล้วก็ใคร้อยากสนับสนุนเราก็สมัครสมาชิกได้นะจ๊ะ
ได้เลยนะจ๊ะ
เออ
ขายกันตรงนี้เลย
ดูง่ายๆไม่ต้องเปลี่ยนแพลตฟอร์มอะไรอย่างเงี้ย
แต่ขอบคุณน้องที่เมย์มากที่บอกว่าสมัครสมาชิกแล้วรู้สึกคุ้ม
เออ
คุ้มมาก
ค่ามากเลยค่ะ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณจ
ะ
ับ
ริงๆเป็นกำลังใจมากๆเลยนะคะเราก็จะพยายามหาคิวมาถ่าย
ใช่ใช่
TREASURE แบบยาวๆต่อไปแน่นอนนะ
เย
ใช่ครับ
อยู่
้
ผม
ในแผนยาวไปก็หลายเดือนอยู่แม่
จริงแม่
เออ ก็หวังว่า
ฝากด้วยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ใช่ครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โอ้เจ๊แล้ว
เป็นวิญญาณที่เจ็บปวด